โอ้โห วังพระเจ้าอยู่หัวใหญ่จัง
ท่านทรงทำวิจัยอยู่ตลอดเวลา พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงต้องการในชีวิตของพวกเราอยู่ดีกินดีขึ้น
นี่บ่อปลา ตาบอกว่าพระเจ้าอยู่หัว ท่านก็ทรงทดลองเลี้ยง แล้วก็พระราชทานพันธุ์ให้พวกเราไปเลี้ยง นี่กังหันน้ำชัยพัฒนา เอาไว้แก้ปัญหาน้ำเสีย ตาต้องไม่รู้จักแน่ๆ แล้วนั่นอีก มีแต่ห้องทดลองเต็มไปหมด ทำไม วังของพระเจ้าอยู่หัว ไม่เห็นเหมือนวังของพระราชาเลย ไม่เห็นมีท้องพระโรงใหญ่โต ไม่ได้มีสวนสวยๆกว้างๆ ที่ปลูกดอกไม้หลายสี ไม่ได้มีอะไร เหมือนกับวังของพระราชา ในหนังสือนิทานที่หนูเคยอ่านเลยแม้แต่นิดเดียว หนูเพิ่งรู้ว่า ภายนอกที่เห็นรั้ววังใหญ่โต แต่พอเข้ามาข้างในวังของพระเจ้าอยู่หัว กลับมีแต่นา ไร่ มีแต่แปลงทดลอง แล้วก็ยังมีโรงเรียนฝึกอาชีพ เป็นศูนย์ศิลปาชีพ ให้คนนับร้อยนับพัน ได้มีอาชีพเลี้ยงตัว มองไปทางไหนก็ไม่เห็นพระราชวังที่ประดับเพชรพลอย เหมือนในหนังสือนิทาน ไม่เห็นมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หรูหราเลย ที่ตั้งกว้างใหญ่ แต่บ้านของพระเจ้าอยู่หัว เล็กนิดเดียว พระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงเอาที่ประทับส่วนพระองค์ของท่าน มาเป็นที่ศึกษาทดลอง เพื่อหาทางแก้ไขปัญหา ให้ประชาชนให้ได้อยู่ดีกินดี พระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงมีพวกเราอยู่ในใจของท่านตลอดเวลา ทุกที่ ทุกนาที สำหรับท่านแล้ว คงไม่มีคำว่าเวลาส่วนตัว หรือที่ส่วนตัว ที่ปราศจากประชาชนของท่านเลย หนูคิดว่าคงไม่มีพระราชวังของกษัตริย์พระองค์ไหนในโลก ที่เป็นเหมือนพระราชวังของพระเจ้าอยู่หัวท่านอีกแล้ว พระราชวังที่ไม่ได้มีเครื่องประดับสวยงาม แต่เต็มไปด้วยเครื่องมือที่ใช้สร้างอาชีพให้กับคนไทยทุกคน หนูเพิ่งรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงงานอยู่ตลอดมาเป็นเวลากว่า60 ปีแล้ว ตาเคยบอกว่า ตาต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงครอบครัว แต่พระเจ้าอยู่หัว ท่านต้องทรงงานหนักเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ทำไม การเป็นพระราชาถึงต้องทรงงานหนักขนาดนั้นด้วย พี่สาวหนูบอกว่าเขาเคยเข้าค่ายตามรอยพระบาทของพระเจ้าอยู่หัว พี่หนูบอกว่าไปทีเดียวก็เหนื่อยแทบแย่แล้ว
ระยะทางของประเทศไทยจากเหนือสุดถึงใต้สุดเท่ากับ 1,500 กิโลเมตร ตลอดระยะเวลากว่า 23,000 วัน หรือเท่ากับเวลากว่า 63 ปี ของการครองสิริราชสมบัติ พระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อเยี่ยมเยียน และทรงรับรู้ทุกสุขของประชาชน เป็นระยะทางกว่า 800,000 กิโลเมตรแล้ว ระยะทางเพียงไม่กี่กิโลเมตรทำให้พวกเราเหนื่อยแทบแย่ และพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเหนื่อยมากแค่ไหน จากยอดดอยที่เต็มไปด้วยดอกฝิ่น พื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ แหล่งผลิตยาเสพติดอันเลื่องชื่อ แต่ตอนนี้กลายเป็นแปลงผัก แปลงดอกไม้ กลายเป็นอาชีพใหม่ ปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาระดับโลก แต่พระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงแก้ไขได้สำเร็จ วันนี้ที่นี่ไม่ใช่แหล่งยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดของโลกอีกต่อไปแล้ว ที่ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่ธุรกันดารห่างไกลความเจริญ ไร้ซึ่งคนเหลียวแล หน่วยงานราชการเข้ามาไม่ถึง คนที่นี่อยู่อย่างแร้นแค้น แต่วันนี้ทุกคนที่นี่มีรอยยิ้ม เพราะมีกินไม่อดอยาก ที่ที่ไม่มีใครมาถึง แต่พระเจ้าอยู่หัวทรงมาถึง ที่ที่ไม่มีใครเหลียวแล แต่พระเจ้าอยู่หัว ท่านไม่เคยทอดทิ้ง การสร้างฝายกั้นน้ำเป็นเพียงหนึ่งใน 3,000 กว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ช่วยพลิกผืนดินแถบนี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง วันนี้ทุกๆคนที่นี่ยังคงทำงานหนัก แต่พวกเขามีความสุข เพราะพวกเขารู้ว่า ยังมีพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงงานหนักยิ่งกว่า เพราะพวกเขารู้ว่า ถึงยังไงก็ตาม พวกเขายังคงมีพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเฝ้าทอดพระเนตรอยู่ ด้วยความห่วงใย
จนถึงตอนนี้หนูเพิ่งรู้ว่าทำไม ใครๆถึงรักพระเจ้าอยู่หัวได้มากขนาดนั้น ทำไม ตาถึงต้องน้ำตาไหล เพียงแค่นั่งมองรูปของท่าน